แล้วพี่น้องครับ รอบสองบัดนี้ รอบสอง เอ้า หมาน รอบสองคือสิหมานเนาะ โอ้ โอ้ รอบนี้ ปลาเรามีหอยปลากดรอบนี้ โอ้ ปลาดุก โอ้โห เอาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ ไปปลดให้หลานเบิ่งนำ โอ้ โอ้ อีกแล้ว มาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ มีปลาดุกด้วย โอ้โห พี่น้อง ปลาดุก ถอยไป ถอยไป เถอะพี่น้องครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ วิถีชีวิตการหาอยู่หากินของชาวอีสานครับ บ้านนาพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ หว่านรอบสองพี่น้องครับ อันนี้คือปลาค่ออีกแล้วพี่น้องนี่ ปลาค่อเที่ยวนี้ติดปลาดุกมานำ ใช่เลย
ปลานกจะเอายังไง
ปลาดุกด้วย
ดูปลานกสิ
ดู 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 ตานกจะเอายังไงนู่น ดูดิ ดูปลาค่อตัวนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ปลาดุก
โอ้ ปลากำลังพอดีป่น โอ้ พี่น้อง พี่น้องเด่น ใหม่ๆ สดๆ ขึ้นจากหนองเลยพี่น้อง นี่ดู เขาเอิ้นปลาช่อน หรือว่าทางบ้านผมเอิ้นปลาค่อพี่น้อง
เหี่ยเลย
บ่เหี่ย บ่เหี่ย
เหี่ย บอกว่าเหี่ย
ปลาดุกพี่น้อง
เหี่ยอีกแล้ว
โอ้ ลมพัดเย็นเย็นพี่น้องครับ ลมพัดเย็นวีวี ลมพัดวีวี นั่นพุ้นน่ะ หว่าน 2 บาทพี่น้องครับ ส่ำสิกินครอบครัวใหญ่ๆ นี่ เจ็ดแปดคนนี่อิ่มเบิดบ้านพี่น้อง ติดปลาดุกตัวนี้ก่อน
ตามมาหลอก ตามมาหลอกเป็นโลกหวานเลย
<laughs> ดู ดู โอ้ พี่น้องครับ คักหลาย คักหลาย อยู่ ยัง หลานน้อยก็เบิ่ง หลานน้อยก็มา มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง อ่ะ เห็นไหม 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 น้องละปัง เห็นไหม เห็นไหมนี่ เห็นไหม สนุกไหม สนุกไหม
มีแต่ว่าคักลูกพนม
ป่าไฮ่ป่านาพี่น้องครับ บรรยากาศ ตึกเอาจากนี่แหละครับ หนองนี่พี่น้องนี่ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา โอ้ย ปลามันจะอยู่บริเวณ มันจะขังอยู่ในบ่อนี่พี่น้อง บ่อ เอาละ ไปลงแล้วบาดนี้ บ่แตกก็ถืกคือเก่าแล้วครับ มันมี <laughs> ปึ๊บ พุ้นน่ะ ตัวเบิ่มเลย โอ้ ครับพี่น้อง ปูพี่น้อง ปูหลายครับ ปูเที่ยวนี้
ได้กี่ตัวนะ
น้ำเลิกจะมีปูพี่น้องครับ กับยาย เบิ่ง
เชียร์ปู
เชียร์ปู เชียร์ปูลงหนอง ดูดิ ปูหนาวแล้ว ปูหนาวแล้วนู่น ปูหนาวแล้ว
ตัวเมียด้วย
โอ้
ตัวเมีย
โอ้
ดูเลย
โถ ปูแดง ปูแดงเนาะนี่
มีแต่ปูแดงเลยนี่ มีบ่ค่อยมีเลย มีแต่ปูแดง
เออ
ปูนาธรรมดาบ่มีหรอก กลายพันธุ์เป็นปูแดง
เออ
ได้หลายตัวเลย
หลายตัวเลย ดูดิ เบิ่มเลย
เริ่มหนาวขึ้น หนาวขึ้น หนาวไหมลูก หนาว ตามีเสื้อไหมในรถ
บ่มี
แขนมา